น้องขุนแผนนะครับมาอาบน้ำตัดขนสั้นนะ ให้ดูตรงนี้นะครับ น้องจะมีก้อนขนสังกะตังติดแน่นเลยทีเดียวต้องตัดขนสั้นหน่อยนะเห็นไหมครับ ถ้าเป็นสุนัขขนยาวนะครับ อย่างใจแอนอลาสกันตัวเนี้ยต้องหมั่นแปรงขนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ไม่งั้นมันจะจับกันเป็นก้อนอย่างนี้นะครับขนที่เป็นก้อนขนสังกะตังมันทำให้เกิดการสะสมความร้อนในร่างกายทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับแล้วแล้วก็รวมทั้งการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องด้วยครับ เป็นแหล่งหลบซ่อนเห็บหมัดด้วยนะ เราจะตัดขนสั้นให้เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องขนฟุ้งกระจายนะครับขนรุดร่วงติด เข้าไปในระบบทำความเย็นตรงนี้ด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนร้าน
ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือสร้างอาชีพใช่ไหม ไม่ใช่หนูแหวน
เราจะเจอจุดที่เป็นแผลผิวหนังบ้างนะครับ ตรงบริเวณขา ก็ตรง นี่ฮะเห็นไหม ไข่แดงเป็น ผื่นแดงผื่นคันเยอะเลยนะครับ ระยะไกลไม่ได้ ไม่เห็นตัวภาพไม่เห็นตัวหนัง แล้วก็ส่องหน้า ใจเย็นใจเย็นไม่รีบไม่รีบ ใจเย็น นี่นะขานะ ใจเย็นใจเย็นมันมีขนที่ขาแบบนี้นะ ดูใกล้เลย นี่พี่ช่างต้องตัดแต่งออกให้นะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้นลดการสะสมสิ่งสกปรกนะครับ จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับ ตัดขนบริเวณก้นนะครับท้องน้อยของน้องก็ตัดแล้วให้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย ลดการสะสมความอับชื้นนะครับ เดี๋ยวแต่งขนหางให้นะนี่สังกะตังกินถึงตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวจะสางปลายหางให้นะครับมันเป็นก้อนสังกะตังหมดเลย ตรงหางนี้ก็ออกมาเลยนะแผงคอโอเคครับเดี๋ยวตัดให้เสร็จแล้วกลับมาดูกันอีกทีครับ ใจเย็นจับขาปุ๊บดิ้นปั๊บเลยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
Rồi.
โอเคครับ ที่ต้องตัดสั้นทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะว่าขนน้องเสียนะครับเป็นขนที่เป็นแผงเป็นก้อนแบบนี้นะฮะปล่อยไว้มันก็จะเก็บสะสมความอับชื้นไว้แล้วทำให้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับอาจจะลุกลามเป็นโรคผิวหนังเป็นพวกเชื้อราได้นะครับ เราก็จะตัดสั้นให้เลยนะใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องหมานะครับ พี่ช่างตัดขนขึ้นทรงไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาน้องไปอาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรให้นะครับอันนี้เป็นทรงขนสั้นนะครับดูแลง่ายลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกัน ลดการสะสมความร้อนในร่างกายลดการสะสมเห็บหมัดลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องด้วยนะครับ ไปไปอาบน้ำกันดู พี่ช่างจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องหมาด้วยนะครับเวลาที่เราอาบน้ำเราก็จะบีบต่อมเหม็นให้เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับวิธีการบีบต่อมเหม็นเราก็จะยกหางน้องขึ้นนะครับแล้วก็บีบรอบๆก้นแบบนี้นะครับเพื่อ พี่ช่างกำลังหมักแชมพูสูตรสมุนไพรให้กับน้องหมานะครับหลังจากที่เราตัดขนสั้นให้น้องแล้วเนี่ยเราเจอว่าน้องจะมีจุดที่เป็นผิวหนังหรือว่าจุดที่เป็นแผลผิวหนังนะครับหลายจุดเลยทีเดียวนะเราจะหมักแชมพูสูตรสมุนไพรให้นะครับเพื่อที่จะลดเป็นแรงผิวหนังลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยนะครับสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมานะครับสามารถติดต่อได้ครับเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหกหกสี่ศูนย์สี่สี่สี่สามค่ะ
เราใช้แปรงนิ่มนะครับวันนี้ เป็นแปรงนิ่ม สามารถที่จะขัดตัวเราได้เลยนะขัดให้กับสุนัขได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกออกจากตัวน้องถ้าสนใจแปรงนิ่มแล้วก็แชมพูสูตรสมุนไพรของเราติดต่อได้เลยครับ